เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วนี่ ช่างบี ช่างบีกำลังจะทำการ แปะพ่นสี ฝาก ติดตามด้วยนะครับตอนนี้เหลือ ยอด800แล้ว800กว่าแล้วนะครับไปถึง 1,000 นะครับฝากกดติดตาม ให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ลงคลิป พระเอก ช่าง <laughs> พระเอกช่างให้ดู <laughs> นี่ พ่นประตูนะครับ สี เอาสีนี้เด้อ มอไซค์ไหม คือเขาแต่ว่าข้างหลังมันผู้ใดบัวไปเอาแนวไปตีท้ายกระบะเข้ามา บุ๊บเลยไหม เป็นคือห้อยนั่น จิ้มเขาไม่ดีไหม ใส่ <laughs> เพื่อนเองดังเพื่อนเหรอเขามันใส่วะเว้ยมันใส่ยังไง ยกไปเอากูเปิดพัดลม <laughs> เปิดพัดลมตัวมันห่อนเนี่ยบัวเฮียแตกเลย แต่ว่าเขานุ่งเสียแขนยาวได้เดี๋ยวแฝงขึ้นกันปะ โมโหห่อนเลยเด้ ปลายช่างปลาย นี่รอบคันนะครับ มาด้า นี่รอบคัน พื้นแล้ว พื้นแล้วพื้นแล้ว ช่างเรช่างเร ช่างเรเตรียมแล้ว นะ โอ้ยถ่ายนี่อยู่ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวอีกสัก2 นาที แป๊บนึง ช่างเรช่างเรพ่นสี เดี๋ยว ไอ้นั่นมากพอดีละ เดี๋ยวแกะให้ อันนี้พื้นแล้ว น้องซีน น้องซีนจ๋า น้องซีน ไอ้น้ำ นี่ก็เตรียมรอบคันครับเนี่ย งานรอบคัน ครับ งานก็จะเยอะหน่อยนะครับผม รอบคันงานสี น้องซีน วันนี้น้องแก้ว ครับนะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับ MANA channel ช่อง น้อยๆครับ กับงานประกันรถ ทุกประกันนะครับ สนใจทำสีก็ติดต่อได้นะครับผม ทักมาได้เลยนะครับ รับงาน ประกันทั้งในเครือนอกเครือครับ ขอบคุณ ครับ ขอบคุณที่การติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ